สวัสดีครับ ผมสุวิทย์ครับจากช่อง โฮม สตูดิโอ เรคคอร์ด ครับในช่องทาง YouTube นะครับ วันนี้นะครับผมก็ได้เข้ามาจัดทำรายการสารคดีท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมนะครับณที่วัดละหารไร่อำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองนะครับ ขณะนี้นะครับผมก็อยู่ที่ สระวังสามพระยาภายในวัดละหารไร่แห่งนี้นะครับ ต่อไปนะครับเราก็จะเข้าไปชมดูบรรยากาศข้างในนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างเราจะเข้าไปทำบุญกันนะครับ ครับผมแล้วพบกันนะครับ ครับเราก็มาที่ศาลพ่อปู่ฤาษีอิสริโภวนีนะครับ แล้วก็เข้าไปที่โรงทาน และศาลาเพื่อที่จะทำบุญถวายสังฆทานนะครับ ครับหลังจากนั้นเราก็มาที่วิหารภาวนาภิรัตของหลวงปู่ทิมนะครับ ซึ่งเป็นสถานที่ประดิษฐานขององค์รูปปั้นหลวงปู่ทิม อิสริโก ที่เหมือนจริงนะครับ ต่อไปเราก็จะ ไปนมัสการกราบไหว้ ขอพรกันนะครับ นี่คือบรรยากาศรอบๆภายในงานวัดนะครับ ก็จะมี กองอำนวยการ ลานจอดรถแล้วก็ลานธรรมขององค์หลวงปู่ทิมองค์ใหญ่นะครับ ผู้คนที่มาทำบุญก็ เยอะมากนะครับ ครับหลังจากที่เราได้ นำดอกไม้ธูปเทียนไปสักการะข้างล่างแล้วนะครับ เราก็จะขึ้นไป นมัสการกราบไหว้อีกครั้งหนึ่งครับขององค์หลวงปู่ทิมองค์ใหญ่นะครับ ซึ่งประดิษฐานอยู่ด้านบน ซึ่ง เด่นชัดภายในวัดนะครับ เราก็จะขึ้นไปนมัสการนะครับ ตามผมมานะครับ หลังจากที่เรากราบไหว้เสร็จนะครับ เราก็จะเวียนประทักษิณนะครับ คือเวียนขวานะครับ คือเวียน รอบ องค์หลวงปู่ทิม3รอบนะครับ จากนั้นเราก็มาที่โบสถ์นะครับ พระเจดีย์นะครับ ต่อไปเราก็จะเข้าไปกราบไหว้และชมดู เรือนพายแก้วกันนะครับ ข้างในจะเป็นอย่างไรบ้างเราก็จะเข้าไปกราบไหว้ แล้วก็ ออกมานะครับเพื่อที่จะเข้าไปชมดู สะพานคนเดินนะครับ หรือสะพานแดงนะครับ สุดท้ายนะครับเราก็จะมาชมบรรยากาศที่สะพานคนเดินนะครับหรือสะพานแดงนะครับ เป็น สะพานข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ซึ่ง บรรยากาศสวยมากครับสำหรับ ในช่วงเย็นๆนะครับ เราก็จะเข้าไปชมดูนะครับ ครับหลังจากที่เราได้ กราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในวัดพระละหารไร่แล้วนะครับเราก็จะมาที่ สะพานแดงนะครับณแห่งนี้นะครับ ก็จะเป็น ข้างล่างนะครับก็จะเป็นจุด ร้านค้าต่างๆนะครับที่ วันนี้นะครับทุกคนได้มา ลอยกระทงกันนะครับในวัน ที่11นะครับ จะ เป็นวันลอยกระทง ในคืนนี้นะครับก็จะ จัดเตรียมไว้นะครับ ข้างล่างนะครับ จุดทางนั้นจะเป็นทางด้าน ของเจดีย์นะครับ แล้วก็ กระทงครับสำหรับ ธงใหญ่ในวันที่จะ ลอยนะครับ สำหรับ วัด ภายในวัดละหารไร่นะครับ ก็เป็นจุด ชมวิวอีก ที่หนึ่งครับที่ ทุกคนจะมาชมวิวณที่แห่งนี้นะครับ ก็สวยงามมากครับก่อนจากกันนะครับก็ ขอฝาก จุดชมวิวณที่แห่งนี้ไว้นะครับ สำหรับ รายการสารคดีท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมนะครับ แล้วก็มาที่วัด ละหารไร่นะครับ ครับก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ